คือทุกวันเนี่ยปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่าคนเราเนี่ยว่างเยอะ ผมเนี่ยเคยได้รับการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือมาก นะฮะเป็นอดีตรัฐมนตรี เป็นอะไรต่างๆเนี่ย เขาเคยบอกผมไว้ว่าสมัยผมเป็นนายอำเภอนะ บอกเนี่ยมึงเป็นนายอำเภอเนี่ยนะกูฝากอย่างหนึ่ง มึงต้องคิดอย่าให้คนว่าง เพราะถ้าคนว่างเราต้องทำชั่ว นะครับเขาบอกโดยปกติแล้วเนี่ยคนว่างไม่มีใครคิดทำความดีหรอก น้อย มีไหมครับว่างแล้วชวนกันไปวัด ว่างแล้วชวนกันไปทำบุญ นะฮะว่างก็เล่นไพ่ ว่างก็ชวนกินเหล้า ไอ้คนที่ผู้ใหญ่ที่พูดกับผมมึงเห็นเปล่าเนี่ยกูว่างอะไรกูก็เข้าบ่อนนะ อย่างเงี้ย ทีนี้ทุกวันเนี่ยที่ผมบอกว่าบางอย่างแก้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่า คืออันนี้ก็ต้องสะท้อนไงสะท้อนว่าคือทุกวันเนี่ยคนของเราเนี่ยมันว่างมาก คือผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเวลาไปดูงานเนี่ยไปดูกันจังดูประเทศนู้นประเทศนี้บ้านอื่นเมืองอื่นนะ แต่ทำไมไม่เห็นเอาไอ้ตัวอย่างดีๆของเขามาบ้างมาใช้บ้านเราบ้างเลย